ป่า
เดี๋ยวเราเก็บผักหวานเสร็จเราจะไปแหย่ไข่มดแดงรังขนาดนี้เราจะแหย่ได้ไหมนี่
ลังขนาด
เฮียน เดี๋ยวมึงเนี่ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย สวัสดีครับลุงฝนคนบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะไป เก็บผักหวานป่ากันนะครับ ซึ่งในทริปนี้ก็ชวนอาม่าไปด้วยอาม่าอยู่ข้างหลังอาม่าทักทาย ลูกๆหลานๆนะครับอาม่า
วางใด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้ไปเที่ยวกับอาม่านะ
ไป อาม่าไปเที่ยวกับลุงฝนคนบ้านนอกนะจ๊ะ
โอเคโอเคครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผักหวานป่ากำลังออก ที่ รู้ข้อมูลเพราะว่ามีเพื่อน นะครับเขาทำเกี่ยวกับเกษตร เกี่ยวกับผักหวานป่าอยู่นะครับผมอยู่ที่อำเภอพระยืนนะครับใกล้ๆนี้เอง ซึ่ง ช่วงนี้กำลังออกใบสวยงามนะครับน่ากินมากเพื่อนบอกนะครับเราก็เลยว่าจะไปจอดนอนอยู่ที่หน้าสวนเลยตื่นเช้ามาก็เก็บยอดอ่อนตอนเช้าแล้วก็ แหย่ไข่มดแดงกัน นะครับเดี๋ยวไปดูว่าแหย่ไข่มดแดงเนี่ยทำยังไงตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยแหย่ไข่มดแดงกินเองสักทีนะครับมีแต่ไปซื้อที่ตลาด นะครับช่วงนี้เดินทางประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงแล้วนะครับแดดก็ไม่มีไปถึงที่สวนผักหวานป่าก็น่าจะค่ำๆนะครับผม ก็เดี๋ยว รีบขับรถเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดมากกว่านี้ซะก่อนนะครับเดินทางกันครับ ตอนนี้มาถึงสวนผักหวานป่า บ้านพระยืนนะครับ เจ้าของสวนยังไม่มา เราก็จะถือโอกาส เข้าได้ไหมเนี่ย เจ้าของบ้าน
โอ้ยมด
เปิดประตูไว้รออ๋อมีมดแดงที่จะให้เราแหย่ไข่ไว้เปิดไงวะเนี่ย ถือให้หน่อย เจ้าของสวนบอกว่าเปิดเข้าไปได้เลย เราก็จะทำการเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อนว่า รถมันจะเข้ามาจอดได้ตรงไหน อ๋อตรงนี้ก็น่าจะได้ แต่ว่า
นี่เนาะจอดด้านนี้เลยแล้วก็ลงเล่นสนามหญ้าได้เนาะ
ใช่ จอดด้านนี้เลย ตอนนี้2 ทุ่มเท่าไหร่ สองทุ่มยี่สิบเอ็ด ข้างนอกก็มืดหมดแล้วนะครับก็หาที่จอดรถ นอนหน้าสวนผักหวานป่าเลยตื่นตอนเช้ามาก็แย่ไข่มดแดงแล้วก็เก็บผักหวานป่านะครับ สำหรับวันนี้ก็จะหาอะไรกินง่ายๆนะครับ
ง่ายๆก็
ส่วนเจ้าของสวนยังมาไม่ถึงเราบุกรุกพื้นที่เขาวันนี้
ซื้อมาแล้วนะ
ไม่รู้เจ้าของสวนอยู่ไหนไม่เป็นไรเข้ามาแล้วล่ะก็หาอะไรกินง่ายๆก็จะนอนกัน
ตอนนี้
ง่ายมากนะครับดูก่อน
ตอนนี้ลองท้องกันอยู่
<laughs> ซื้อสินค้าโอท็อปมา อาม่าก็ทนหิวไม่ได้ก็กินอะไรกัน
ลาวา
ลาวา
เปี๊ยะไส้ลาวา
ขนมเปี๊ยะไส้ลาวา อ๋อสินค้าโอท็อป วันนี้ก็กินง่ายๆแล้วก็นอนกันเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับไปแหย่ไข่มดแดงกันนะครับผม <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวมาเก็บผักหวานกัน
แม่นี่ให้เป็นเดือนเลย
สวัสดีเจ้าของสวนผักหวานป่า
<laughs> บ้านพระยืน
บ้านพระยืน
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออก
<laughs> เป็น
YouTube ครับผมที่เปิดเผยหน้าตา
<laughs> เออ
โดยปกติเราก็
ต้องขอบ
ถ่ายคนเดียว
ต้องขอบ
หน้าตาหล่อๆแบบนี้แหละหน้าออก
ถ้
<laughs>
าเกิดว่า อยากจะดูเกี่ยวกับการปลูกผักหวานเนี่ยต้องมาที่ช่อง สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนนะครับ
สวนผักหวานป่าบ้านพระยืน มาแล้วก็จะ ไม่เห็นเจ้าของสวน
เก็บเองได้เลยเนาะ
ครับ
เออปกติเวลาที่เราไปกินอยู่ที่ร้านนี่เนาะ มันจะเป็น
ใช่
ก้านแข็งๆ ซึ่ง มันกินไม่ได้มันเคี้ยวยาก
แมนแมนแมน
เพราะว่า มันแพง
มัน
อาม่าเนี่ยเคยไปเก็บอยู่สวนทางไหนก่อนบ่นี่
ถึงภู
เทิงผู้อ๋อ
เวียงจ้ะ
เออ <laughs> ภูเวียง
เก็บอยู่ภูเวียงอยู่ทั้งภูน่ะหลายอยู่ไปเก็บ
เดี๋ยว เรา
ผักหวานป่า
เก็บผักหวานเสร็จเราจะไปแหย่ไข่มดแดงรังขนาดนี้เราจะแหย่ได้ไหมนี่
<laughs>
ลังขนาด
เฮียน
ถ้ารังเบอร์นี้เนี่ย
เอาเด็ดใส่น้ำกันเลยเด็ดใส่น้ำกันเลย
<laughs> เราจะแหย่ได้หรือเปล่า
เด็ดใส่น้ำกันเลย
เอาหน่อยค่ะ
ยอดผักหวานเนี่ยถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่นะ
อ่า
แม่
ยอดผักหวานเนี่ยไม่เก็บมันก็จะแก่เพราะฉะนั้น
อืม
เก็บเลย
เขาบอกว่าไอ้ยอดที่มันยอดเล็กๆนะครับนั่นแหละคือมันราคามันจะสูงกว่า
อ่า อ่า
ราคาจะสูง พวกยอดเงี้ยนะประเภทแบบ
อ่า
อ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
อ่า
เหมือนเหมือนใบชา
นี่
ใช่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 
อ่า
สวยค่ะ
ใช่ครับ อ่า
อ๋อไปเห็นอยู่
เดี๋ยวเราก็เก็บฝั่งนี้เราก็ไปเก็บฝั่งนู้นต่อ
โคก
แล้วก็ไปเก็บ
อ่า
ดูเนี่ยรูดเอาเมิดเด้เนี่ย
โซนด้านที่มัน ต้นเล็กๆ
เนาะไปเห็นอยู่ป่ารูดเอาเมิดเด้
แม่ครับแม่ครับ
อันนี้ดอกที่อร่อยกว่าใบนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ จะไม่เห็นมีขายตามท้องตลาดเพราะว่า ราคามันสูงแล้วก็มันมีน้อยใช่ไหมครับ
มีน้อย
วันนี้มันเป็นความโชคดีของเราที่ ได้มากินถึงสวนมาเก็บถึงสวน
อ่า
แล้วก็จะได้ลอง
แมน
ว่าดอกมันเนี่ย
ใช่
อร่อยขนาดไหนนี้
อ่าใช่ใช่
อันนี้
เนี่ยครับ
มาทางนี้ลูกมา
อย่างเงี้ย อย่าง
ไหน
อาม่าพาเก็บ
เงี้ยครับ อ่า
ถ้าเกิดว่า
อย่างเงี้ย
อ๋อ
มี
เพราะ
นี่
อ๋อไม่เป็นไร
แมงโบ้งเนี่ย
อยากจะเข้ามาชมสวนนี้ต้องทำยังไงครับ
อยากเข้ามาชมสวนอันดับแรกเลยก็คือเข้ามาเลยครับ
<laughs>
ดอกมันเก็บบ่
เจ้าของกับวายุครับก็คือ
เจ้าของสวนไม่อยู่
ครับ ก็
<laughs> สามารถมาเก็บได้เลย
สามารถมาเก็บได้เลยครับถ้าเจ้าของไม่อยู่ก็สามารถมาเก็บได้เลยอ่าฮะ
<laughs>
โอ้ย
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็มาเก็บเลยครับ
นี่
นี่
เจ้าของสวนพาเก็บขนาดนี้เราจะต้องถอนเอาต้นมันไปด้วยเลยครับ
จะปาก
ถอนตัดไปเลยดีกว่า
ปากแข็ง
ตัดไปเลยดีกว่าเพราะว่า
ถอนบ่เป็นดอกก็ติ
อย่างน้อยเนี่ยตอมันจะเป็นต้นต่อไปได้
เออ แต่อันนี้นี่เก็บมาแป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้วนะผมว่ามันก็น่าจะ
ใช่ ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่
ได้แล้วล่ะทำกับข้าว
สำหรับการ
อ๋อโอ้ยไข่มดแดงแล้วนี่อาจารย์
อ๋อใช่ใช่เอา
มันร่วง
โอ
ฝนเอาเลยเอาเลย้
ลง
นี่ไงนี่ไง
โอ้สวรรค์
เมื่อกี้ได้แม่
ประทาน
ไม่ต้องแย่
มาเองเลย
เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
อาม่าเป็นคนไปเหยียบไปก็เลยเห็น
นี่ฮะไม่ต้องแย่ลงมาให้เลยไข่เต็มเต็มเนี่ยนะ
ป้าไข่เต็มๆขนาดรังน้อยๆเนาะ
ต้อง แสดงว่า
ขนาดรังน้อย
อันนี้ไข่น้อยอยู่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
บ่น้อยบ่น้อยนี่คุณน่ะ
ๆไม่เล็กเด้อาม่าเนี่ย
ต้องหาอะไรมาใส่
อันด้านนั้นเล็ก
คุณน่ะ
อ๋อใช่มันจะ
อันนี้ใหญ่อาม่า
เนี่ยอันนี้ใหญ่เห็นไหม
เป็นไข่แม่เป้งไข่นี้ด้วย
ทางนี้ใหญ่เด้
เดี๋ยวผมเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวผมไปเองนะ
เอา
ไปซื้อ เวลาไปซื้ออยู่ตลาดเนี่ย
โอ้ยตาย
อย่าไปต่อนะเพราะว่า
โอ้ฝน
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ โหหลายๆเลยแต่ว่าบ่ลงกระตาน่ะ ได้หลายเลยล่ะแต่ว่าบ่ลงกระตา
โอ้ดู
ไหนไหน
ไหน
ไหนไหน
อย่าเพิ่งให้หกนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย
บอกว่าอย่าให้หกนะ
โอ้ย เจ๊บุญไปเอาถุงปุ๋ยมาไป
เอาถุงปุ๋ยเฮากันหา
เอาถุงปุ๋ยเอาเห็ดดีกว่า
แนวหอ
เอาห่อขอบดงนะ
เออ โอ้ย
เอามันจะข้างไม่ได้ผลแน่นว่าน่ะนะ
ยัง
สองห้างน่ะ
เราคือลุ่มผมคักแท้เลย
ว่าสั่นแม่กับมาหาเนี่ย
โอ้ย
เออ เออ
เอาได้
ขนาดเมื่ออาชีพ
เมื่ออาชีพ
เมื่ออาชีพยังต้อง
โอ้ ไงมันเป็นหลงในหัวเนี่ย มันเป็นอาชีพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องเจออย่างนี้แหละ
โอ้
ตายตาย
เดี๋ยวผมรู้แล้วมันแพงเพราะอย่างนี้นี่เอง
ใส่หมดเลยนะ
ครับ อันนี้เป็นไข่ที่เราเพิ่งไปแหย่มาเมื่อวันนี้นะครับ
มีทั้งแม่เป้งมีทั้งมดแดง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับ อร่อย
ไม่ใช่ว่าจะหากินกันง่ายๆ ถ้าหาเองในทำไม่เป็นนี่ลำบาก
หมูสับนี่ตีใส่ไข่ใช่ไหม
เออ ครับ
ใส่ไข่ใช่ไหม
ใส่ไข่ใส่หมูสับแล้วก็ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ใบ
หวาน
ใส่ใบผักหวาน วันนี้เมนูก็ไข่เจียว หมูสับ ใบผักหวาน เออ เดี๋ยวจะมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง <laughs> แต่ที่แน่ๆ แกงผักหวานไข่มดแดงวันนี้สดมาก ผักหวานก็เก็บเอง มดแดงก็แหย่เอง
กินของป่าชัด
มันสด มันสดจริงๆไง
ของป่า
ครับ
ชัดเลย
อาม่าทำแกงผักหวานป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ไปเก็บมาอาม่าก็
อาม่าไม่ได้ทำ
อาม่าไม่ได้ทำ <laughs> อาม่าเป็นคนตักใส่ถ้วย แต่อาม่าเป็นคนไปเก็บ ก็เอาอาม่าชวนลูกๆหลานๆกินข้าวก่อน
มาเด้อแกงผักบานหม้อบักใหญ่ แซ่บคัก
เออครับผม
ใส่ปลาทูใส่ไข่มดแดง
อืม
โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
อ่ะมา
ใส่สูแนว
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่เก็บเอง
แมนอาหารป่าวันนี้กิน
ไข่มดแดงก็แหย่เองเอาลองครับเจ้าของสวนลองซดคำโตๆให้ผมดูหน่อยครับว่ามันอร่อยจริงหรือไม่
เจ้าของสวนก็ต้องการันตีความแซ่บ
เออ
สดๆจากสวนครับ
สดๆจากสวน
ผักหวานป่าจากสวนผักหวานป่าบ้านพระยืน
ครับผม
รับรองความสดใหม่กรอบอร่อย
ถ้าใครจะมาเยี่ยมมายามหรือว่ามาเก็บก็ตามสะดวกนะครับ
เก็บเลย
<laughs> ทานข้าวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จำไม่ได้ว่าจะพูดอะไร
ครับก็ดีใจนะครับที่ลุงฝนเจ้าของเพจลุงฝนคนบ้านนอกมาเยี่ยม ลุงฝนก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีนะครับ เมื่อตั้งแต่ปี 38 จนถึงปี 42 นะครับ ก็เรียนห้องเดียวกันพักบ้านหลังเดียวกันนะครับ
อืม
ก็ ยังติดต่อกันตั้งแต่สมัยเรียนจบจนมาถึงปัจจุบันก็อยู่จังหวัดเดียวกันลุงฝนคนบ้านนอกก็อยู่ที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
ผมก็อยู่ขอนแก่นแต่ว่า หน้าที่การงานก็ไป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 มามาจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นวันนี้ก็ดีใจที่เพื่อนแวะมาเยี่ยมนะครับสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนโดยปกติแล้วสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนก็ไม่เคยเปิดหน้า
อืม ครับ
ให้ผู้ใดเห็นนะ
<laughs> สำหรับใครที่
ตอนลุงฝนคนบ้านนอกมาเยี่ยมมันก็เลยจะเป็นต้องเปิดหน้านะครับ
เออ
บอกได้ไหม
<laughs>
ครับ
ใครต้องการผักหวานสั่งได้
ก็ใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องผักหวาน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ให้มาดูที่ช่อง
สวนผักหวาน
สวนผักหวานป่า
บ้านพระยืน
บ้านพระยืนนะครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมสวนผักหวานป่าทำไมต้องมีบ้านด้วยตกลงผักหวานป่าหรือผักหวานบ้านนะครับ อันมันเป็นผักหวานป่าที่อยู่ในบ้านพระยืนนะครับ
อ๋อสำหรับวันนี้เราอิ่มหนำสำราญกันมากทีเดียวนะครับ
มีกิจกรรม
อืม
ตั้งแต่เก็บผักหวานตอนเช้าแหย่ไข่มดแดงนะครับ
อืม อืม
ก็เชิญชวนสำหรับเพื่อนๆที่เป็น FC ของลุงฝนนะครับถ้าอยากอยู่ละแวกขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง
ครับ ครับ
เดินทางง่ายสะดวก โดยปกติแล้วนะครับสวนไม่ใช่สวนที่ปิดนะครับมาแวะมาถ้าเผื่อเป็นทางผ่านมาแคมปิ้งมากางเต็นท์มา
อืม
ได้ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ได้โอเคครับก็ติดต่อมาทาง สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่ต้อนรับลุงฝนคนบ้านนอกนะครับผมขอบคุณมากครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ